สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่น่ารักของแอดยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Baby Monster World แอดเสียงแจ๋วมาแล้วค่ะเพื่อนๆฝากเพื่อนใหม่กด subscribe ช่องของเราไว้ด้วยนะคะ และเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาพวกเราก็มาฟังข่าวกันเลย เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆ ได้เห็น Billionaire Performance Video ฉบับ 4K ความละเอียดพิกเซลชัดๆ กันเต็มตา มันปลื้มปริ่ม มันอิ่มใจยังไงไหนเล่า เมนระบายความรู้สึกกันมาได้เลยนะ น้องม่อนของพวกเราไม่ทำให้ผิดหวังเลยจริงๆ โคตรเจริญปล่อยอัลบั้มเต็มออกมา1แต่ฟาด MV ไปแล้ว 6 แล้วแถมเพลงดี เพลงดัง เพลงสนุกทั้งอัลบั้มเลยด้วย เพราะฉะนั้นทำไมจะต้องเลือกทำ MV แค่เพลงเดียวล่ะคะ ก็จัดไปเลย 6 MV จุกๆ ที่สำคัญก็คือยังคงคอนเซปต์เสียเงินไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้ RORA มากับชุดแดงแถมปาดผมเรียบปัดข้างก็ยังเลิศงานผมแบบใหม่แบบสับ จับจังหวะสะบัดผ้าอย่างพลิ้ว แถมได้ซีนออกกล้องบ่อยอีกด้วย ส่วนชิกิต้าเล่นหูเล่นตา จริตแพรวพราว facial expression การแสดงสีหน้ากินขาด ชีเสิร์ฟให้ตลอดตลอดกล้องอยู่ไหนชิกิหันไปจัดให้มันสมมงกับตำนาน ถ่ายไปเถอะไม่เป็นไร ชิกกิสวยสับไม่หลับใน ใครจะต้านทานความสวยของหนูไหวกันเนี่ย รามีกับผมสีชมพูบลอนด์สวยมาก สวยจึ้งออร่าที่สุด เสียงสูงที่ถูกต้องเปรียบดังเส้นเสียงของวงกันเลยทีเดียว ทั้ง ad-lib คอรัสประสานเสียง รามีเก็บเรียบ เรียกว่าน้องอเนกประสงค์ครบเครื่องจริงๆ เป็นทุกอย่างให้วงแล้ว AHYEON สมมงตัวแม่แห่งการเป็นนกนางแอ่น ชีเสิร์ฟสีหน้าอย่าง fierce เอวอย่างเอสสะบัดสะโพกแบบไม่สนลูกใคร เดรสดำผมดำไรตรง เดรสขาวผมดำเป็นลอน inner คือสวยรวยแซ่บตัดภาพมาที่คุณหนูแพร สุดแสนจะเข้ากับคอนเซปต์ Billionaire เหมือน MV นี้สร้างมาเพื่อน้องแพรเลยจริงๆ ความ luxu สวยหรูดูยังไงก็แพง soft ใสสวยงามไปหมดเลยค่ะ และพอถึง part พี่ RUKA ออกมาเท่านั้นแหละ พี่ RUKA ก็ดึงสายตาฉันไปเลย ถึงแม้จะมี part แรปไม่มาก แต่พี่ก็เต้นขาดบาดใจ เต้นเท่เก็บ detail เต้นแข็งแรงเก็บทุก beat โคตรดีโคตรได้ใจฉันเลย แล้ว ASA ก็ปาดเข้ามาแรป monster ตัวน้อยของฉัน แรปโหดแต่อยู่ในโหมดสวยเลอค่ะ ผมสั้น charisma hot มากไม่ไหว แซบไฟลุกกันเลยทีเดียว ทั้งแรปทั้งเต้นงานสายตาทุกอย่างคือมีเสน่ห์สุดๆ เป็นแรปเปอร์สองสาวชาวญี่ปุ่นที่ไฟต่างกัน และมีแนวทางของตัวเองอย่างชัดเจน สรุปเบมอนเป็นวงที่ดีไปหมดของจริง ทั้งทักษะการร้องการเต้น รูปลักษณ์ท่าทางการแสดงสีหน้า การแสดงโชว์ เบมอนจัดให้หมด เสิร์ฟให้ตลอดกินเรียบไม่มีเหลือ ทั้งสวยทั้งเก่ง โอ้ยฉันจะบ้า รักเจ้าเจ็ดก้อนของฉันจริงๆเลย ว่าแต่ท่อนฮุกเนี่ย เพื่อนๆคิดว่าใครสะบัดผ้าแรงที่สุดคะเพราะแอดมองไม่ออกเลย จะคนซ้ายหรือคนขวาหรือคนตรงกลางก็คือสะบัดกันสะพรึงมาก แบบไม่มีใครยอมใครกันเลยทีเดียว โบกผ้าใส่กันสุดฤทธิ์เอาลูกเอาแม่ยังชอบท่าเต้นโคตรได้โคตรปังคิดได้ยังไง บอกเลยว่า YG ได้เด็ก 7 คนนี้มาเหมือนถูกหวยรางวัลที่หนึ่งเพราะพอพูดถึงเบมอน ใครๆก็ต้องนึกถึงความสามารถที่ครบเครื่อง แถมสร้างเรื่องสร้างสถิติอีกมากมาย ไม่เป็นสองรองใคร นี่แหละนี่แหละเบอร์1 Gen 5 ของจริงอะยังไงพวกเราชาวมอนสติสก็มาช่วยกันทำสถิติ YouTube ให้ได้ตาม goal ของบ้านเบดเบมอนกันนะคะ พวกเราต้องทำให้ YouTube 24 hours go ทะลุ 7 ล้านวิวกันให้ได้นะคะ และในเดือนมีนาคมเดือนหน้านี้น้องๆเบมอนก็จะมีไปพูดคุยสดที่แกรมมี่มิวเซียมประเทศอเมริกาด้วยค่ะ ซึ่งก็จะตรงกับวันที่ 3 มีนาคมเวลา 4 ทุ่มครึ่งถึงเที่ยงคืนตามเวลาของประเทศไทย โอ้โห เบมอนจะบุกอเมริกาแล้วมันปังมาก มอนสตีมารอติดตามไปด้วยกันกับแอนนะคะ และนี่คือทั้งหมดของคลิปนี้เพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรกับ MV ใครเป็น MVP ใน Billionaire ที่สุดก็เมนมาเมาท์มอยกันได้เลย แล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้ามีความสุขกันมากนะคะ รักที่สุดเลยบ๊ายบายสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
And you cannot save me, 'cause I don't need saving. It's everything I've been chasing, all here for the taking.